สวัสดีนะครับ นักเรียนในระดับชั้นป .5 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อ 11 กันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้ฝึกอ่านโน้ตกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกร้องกันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ
ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 11 กันนะครับ เรามาดูกันเลยครับ แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 11 นะครับ จะมีทั้งหมด 4 บรรทัดนะครับ ที่นักเรียนได้ทบทวนการอ่านโน้ตไปแล้วนะครับ กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 นะครับ เราจะเอาไว้กดมือขวานะครับ กุญแจซอลบรรทัดที่ 2 เราจะเอาไว้กดมือซ้ายนะครับ กุญแจซอลบรรทัดที่ 3 เราจะเอาไว้กดมือขวา กุญแจซอลบรรทัดที่ 4 เราจะไว้กดมือซ้ายนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านโน้ตกันไปทั้งหมด 4 บรรทัดแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่า กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 โน้ตทั้ง 4 ห้องจะเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันที่เสียงสูงและเสียงต่ำนะครับ ส่วนกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 และ 4 โน้ตก็เหมือนกันเลยครับนักเรียนต่างกันที่เสียงสูงและเสียงต่ำเหมือนกันนะครับ ในวันนี้นะครับมาสเตอร์จะสอนร้องโน้ตกุญแจซอลบรรทัดที่ 1 และกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 นะครับ เราจะอ่านติดกันเลยนะครับ กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 และกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 นะครับ ร้องไปทีละ 2 ห้องนะครับ นักเรียนช้าๆนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ One, two, three. โด ที โด มี เร โด One more time. โด ที โด มี เร โด ต่อไปนะครับ ห้องที่ 3 และห้องที่ 4 นะครับ One, two, three. ที เร ฟา มี เร โด One more time. ที เร ฟา มี เร โด ตั้งแต่ห้องที่ 1 นะครับ ทั้ง 4 ห้องเลย One, two, three. โด ที โด มี เร โด ที เร ฟา มี เร โด One more time. โด ที โด มี เร โด ที เร ฟา มี เร โด เก่งมากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาร้องกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 กันนะครับ ร้องทีละสองห้องเหมือนเดิมนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ One, two, three. ฟา มี เร มี เร โด One more time. ฟา มี เร มี เร โด ต่อไปนะครับ ห้องที่ 3 และห้องที่ 4 นะครับ One, two, three. เร โด ที โด มี โด One more time. เร โด ที โด มี โด ตั้งแต่ห้องแรกนะครับ กุญแจซอลบรรทัดที่ 3 นะครับ One, two, three. ฟา มี เร มี เร โด เร โด ที โด มี โด One more time. ฟา มี เร มี เร โด เร โด ที โด มี โด Very good เลยครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราจะมาร้องกุญแจซอลบรรทัดที่ 1 และกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 ติดกันเลยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปลองร้องกันเลยครับ One, two, three. โด ที โด มี เร โด ที เร ฟา มี เร โด ฟา มี เร มี เร โด เร โด ที โด มี โด One more time นะครับ One, two, three. โด ที โด มี เร โด ที เร ฟา มี เร โด ฟา มี เร มี เร โด เร โด ที โด มี โด Very good เลยครับนักเรียน ให้นักเรียนฝึกร้องจนชำนาญนะครับ นักเรียนไม่ต้องรีบนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนร้องทีละสองห้องแบบที่มาสเตอร์สอนนะครับ พอนักเรียนร้องสองห้องได้แล้ว นักเรียนก็เพิ่มอีกสองห้องนะครับ ห้องที่ 3 และห้องที่ 4 ถ้านักเรียนร้องได้แล้ว นักเรียนก็กลับมาร้องตั้งแต่ห้องที่ 1 ใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอนักเรียนได้กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 แล้วนะครับ ให้นักเรียนมาเริ่มกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 อีก 2 ห้องนะครับ ห้องที่ 1 และห้องที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ ถ้านักเรียนร้องได้แล้ว นักเรียนก็ค่อยๆเพิ่มทีละ 2 ห้องนะครับ ห้องที่ 3 และห้องที่ 4 พอนักเรียนได้แล้วนะครับ นักเรียนก็ย้อนกลับมาร้องกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 ห้องที่ 1 ใหม่ จนถึงบรรทัดห้องที่ 4 นะครับ พอนักเรียนร้องได้แล้วนะครับ ให้นักเรียนย้อนกลับมาร้องตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับ จนถึงกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 ห้องที่ 4 เลยนะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อ 11 ตั้งแต่บรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 3 นะครับ ให้ต่อเนื่องทั้ง 2 บรรทัด ตามเสียงคีย์บอร์ด แล้วถ่ายคลิปการร้องโน้ตส่งนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะกดเสียงคีย์บอร์ดแล้วให้นักเรียนร้องตามนะครับ
One, two, three.